สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ดามาอีกรอบนะคะ ขอมาไลฟ์อีกรอบ รอบที่แล้วผิดผิดถูกถูกเอารอบนี้จะอัดทำเป็นคลิปลงบน YouTube ด้วยค่ะ ใครเข้ามาแล้วฝากคอมเมนต์ฝากเป็นกำลังใจพี่ดาด้วยนะคะ ออกกำลังกายเสร็จก็จะไปทำงานช่วยเฮียค่ะ เมื่อกี้ก็กวาดหิมะ เสร็จแล้ว มา burn ไขมันก่อนที่จะไปรับอาหารเที่ยงนะคะ ท่าระหว่างท่าเลยนะคะเพื่อนๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อไป Lunge front kick ไปข้างหลังพยายามทรงตัวค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ท่าที่2ต่อนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อีกครั้งค่ะ 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าที่3นะคะ ง่ายๆเบาๆค่ะ ก้าวขาไปเท้าฝ่ามือ วิดลงไปนะคะ ท่านี้จะได้ สะโพกหน้าขาด้านใน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปวนเป็นท่าแรกนะคะ พี่ดาจะทำ3ท่า ตอนนี้จะเป็น lunge front kick 1 2 3 4 5 6 7 8 เป๊ะหน่อยไม่เป็นไรนะคะ 9 10ท่านี้ต้องทรงตัวอย่างมากค่ะ แต่ว่าทำแล้วจะได้บั้นท้ายนะคะ ขาแข็งแรง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าที่2ค่ะ แขนต้องตรงนะคะเพื่อนๆเวลาลง การทำท่าวิดพื้น จะทำให้เราเผาผลาญไขมันได้ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ลองทำนะคะ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งแต่ละหลายเซตเอาค่ะ ทำตัวให้ตรงนะคะ1 2 3 4ถ้าเราไม่ฝึกเราก็จะไม่ได้เลยนะคะ 5ไปทีละนิดค่ะ 6 7 8 9 10เหงื่อมาแล้วค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เป็นไงคะเพื่อนๆมาลองทำด้วยกันค่ะ เพื่อลีนไขมันสร้างกล้ามเนื้อไปในตัวนะคะ ก้าวไปนะคะ ลำตัวพยายามตรงนะคะ ลงไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ต่อไปเป็นเซตสุดท้ายนะคะ Lunge Front Kick ย่อไปข้างหลังเตะไปข้างหน้านะคะ ท่านี้จะต้องเน้นการทรงตัวนะคะเพื่อนๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำไปด้วยกันนะคะ ได้เหงื่อค่ะ ไม่ต้องย่อนโย ไม่ต้องย่นเยอะมาลุยกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ขอเพิ่มพลังหน่อยนะคะ เบิร์นไขมันเก่าสร้างกล้ามเนื้อไปในตัวพร้อมกันนะคะ ต่อไป แนวให้ตรงนะคะ 1ไม่ต้องเร่งค่ะ 2 3 4 5 6 7 8ได้แล้วค่ะ 9 10 burn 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 กินเข้าไป burn ให้หมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ท่าสุดท้ายแล้วค่ะ สบายสบาย ยืดให้สุดนะคะ 1 2 ขยายสะโพกค่ะ 4 5 6 7 8 9 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ครบค่ะ ต่อไปผ่อนคลายหน่อยนะคะ ยืด ขาหน่อยนะคะ ทำทีละนิดค่ะ ถ้าเราไม่ทำ มันก็จะยึดมันก็จะติดหมดค่ะ พยายามตั้งลำตัวให้ตรง วันไหน ยืดละเอียดได้แค่ไหนเอาแค่นั้นค่ะ กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราอยากจะมีร่างกายที่แข็งแรง ห่างจากโรคภัยไข้เจ็บ เราจะต้องมาฝึกกัน ให้เซลล์ของเรากลับมาทำหน้าที่เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ทำ เซลล์ของเราก็จะหยุดทำหน้าที่เหมือนกัน แล้วเขาก็จะ เรียกอะไรอ่อนแอค่ะเพื่อนๆ ท่านี้พี่ดาจะยืด ขาเต็มที่ พูดกับสรีระของเรา พูดกับทุกส่วนในร่างกายของเรา ว่าคุณจะลุกขึ้นมาสู้กับเราไหม ถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาสู้ ก็จะเป็นวันสุดท้ายของคุณ เพราะคุณจะเริ่ม ติดขัดขัดงอแง โรคภัยไข้เจ็บมาคุณก็จะสู้ไม่ไหว งั้นพี่ดาขอเชิญชวนเพื่อนๆมา ออกกำลังกาย ท่าไหนก็ได้นะคะเพื่อนๆทำให้เหงื่อของเราออกมาให้ได้ค่ะ เผาผลาญสิ่งที่เรากินเข้าไปนะคะ ตอนนี้พี่ดาจะยืดหน้าขานะคะ ลงได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ โอ้สบายจังค่ะ แต่จะขึ้นไหวหรือเปล่ามาลุ้นกันนะคะ เอาไหวค่ะ เอาอีกรอบ ตึงหน้าขามากๆ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะ เราสามารถเคลื่อนไหว ในช่วงนี้ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการยืดลำตัว ยืดแขน ยืดขานะคะเพื่อนๆหน้าขาที่เราตึงๆเวลาเราออกกำลังกายนะคะเพื่อนๆเอาขึ้นค่ะขึ้นค่ะ เอาได้เฉยได้เฉย โอเคค่ะเพื่อนๆพี่ดาหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปและไลฟ์สดของพี่ดารอบนี้นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเพื่อนๆมาทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงมาลีนไขมันพร้อมสร้างกล้ามเนื้อไปด้วยกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะเพิ่มโปรตีน พิเศษเข้าไปทักพี่ดามาได้นะคะเพราะพี่ดาก็ไม่ค่อยได้กินเนื้อนะคะกินเนื้อน้อยมากก็ใช้โปรตีนตัวนี้ช่วยไม่ให้กล้ามเนื้อหย่อนยานนะคะเพื่อนๆเราต้อง ไม่สามารถกินเนื้อวันละ2 โล 3 โลได้นะคะไข่ก็ไม่สามารถกินเป็นแผงได้นะคะดังนั้น บางครั้งมันก็จะต้องมี ตัวเสริมนะคะเพื่อนๆพี่ดาก็จะใช้ตัวนี้ค่ะเสริมเพื่อไม่ให้กล้ามเนื้อหย่อนยานเพื่อไม่ให้ หลังจากที่เราลีนหุ่นไม่ให้เขาหย่อนยานนะคะก็จะเสริมเขาเข้าไปค่ะอยากปั้นก้นตรงไหนปั้นก้นตรงไหนปั๊บ ดื่มเข้าไปปั้นก้นเพราะว่าเราจะไม่สามารถกินเนื้อได้จนเพียงพอที่พี่ดาใช้นี่ก็เป็น อะไรล่ะที่ย่อยสลายที่ย่อยมาแล้วสามารถซึมเข้าสู่เซลล์ได้เลยนะคะปั้นก้นไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆรีดไขมันสร้างกล้ามเนื้อรอบ 11 ไปกับพี่ดานะคะเจอกันไลฟ์หน้านะคะบ๊ายบายค่ะ